สายแล้วนะโว้ย ลุกออกมาจากรังหนูของมึงได้แล้ว ลุกขึ้นมาแล้วแหงนหน้าดูว่าพระอาทิตย์จะสแมชหน้ามึงอยู่แล้วเว้ย จะนอนอะไรนักหนาตื่นขึ้นมาพักผ่อนบ้าง ตะโกนขนาดนี้มึงยังไม่ลุกอีก หรือจะให้กูขึ้นไปสแมชหน้ามึงมึงถึงจะตื่น โอ้ยตื่นได้แล้ว
ตอนนี้คือบ่ายแล้ว เรา บ่ายไม่ใช่บ่ายบ่ายโมงนะ บ่ายสอง คือเมื่อคืนหลับเร็วแต่ตื่นบ่ายสอง เอาเวลาไหนไปอ่านหนังสือ ดูต้นไม้กัน เดี๋ยวจะพาน้องไปอาบน้ำด้วย เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวแล้วก็พาน้องมาอ่านหนังสือ
คัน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 
ลืมบอกว่าเลยวะ ลืมบอกว่า ออกมาข้างนอก แต่ไม่เป็นไรนะคะ อยู่ข้างนอกแล้ว วันนี้เราจะมากิน
ของเราเป็นหมูปิ้ง
อีเฟิร์น อันนี้ชื่อน้องอีเฟิร์นนะคะ อีเฟิร์นน้อย แล้วก็อันนี้คือซูชิของเรา คือเราจะมากินให้อีเฟิร์นน้อยดูนะคะ
วันนี้วันที่สองของการอัดคลิปต้นไม้เพิ่งตื่น ตื่นเวลา วันนี้ตื่นเร็วชั่วโมงหนึ่ง
วันนี้อากาศช่วงบ่าย
ฝนตกหนักมาก
มาแล้วนางเสือดาว
ถ้าได้ยินเสียงที่เธอนั้นบอกคำว่ารักกันรู้ว่าวันหนึ่ง
พาน้อง ไปโรงเรียนด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเจอกัน วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
Criticism by Raquel.